พระเราเณรเราสวยงามอยู่ที่ศีลที่ธรรมไม่ได้สวยงามอยู่กับเครื่องประดับนะ ประชาชนญาติโยมเขาฆราวาสเขานั้นมีความสวยงามอยู่กับเครื่องประดับตกแต่ง เครื่องสมอะไรเสริมสงเสริมสวยเครื่องเสริมสวยของพระนี่คือศีลคือธรรม พระมีศีลมีธรรมนั่นแหละเรียกว่าเป็นพระที่สวยงาม ถ้าศีลได้ขาดไปเสียก็เหมือนกับพระ นุ่งสบง ห่มจีวรขาดขาดไปที่ไหนมองเห็นหำไปนั่น เราอยากให้เขาเห็นหำไหมเราเป็นพระนะ ถ้าไม่อยากเขาเห็นหำให้รักษาศีลสาธรรมให้ดี ศีลธรรมนะเป็นเครื่องปกปิดกำบังความละอายความหยาบคายทั้งหลายเป็นความสวยงามขึ้นมาจากการประดับด้วยศีลด้วยธรรม ที่ตนประพฤติปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว